สวัสดีครับ จากร้านบายพัดเบาะนะครับผม คันนี้เป็น MITSUBISHI MIRAGE นะครับ เบาะเดิมโครงเบี้ยวเลยนะครับผม ลูกค้าก็เลือกเป็นเบาะมือสองนะครับ เบาะหนังครับผม MGEP เบาะหนัง เน้นใช้งานดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายครับผม เบาะค่อนข้างกระชับตัวเลย ฟังก์ชันการใช้งานก็จะมีเลื่อนหน้าถอยหลัง ปรับเอนนอนได้ครับผม แล้วก็ปรับสูงต่ำได้ โช้คขึ้นได้ โช้คขึ้นได้สูงเลย อันนี้ลง กลายเป็นโช้คลง อันนี้เตี้ยสุด เบาะค่อนข้างมีปีกเลยนะครับผม นั่งกระชับตัวระดับหนึ่ง มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีกระเป๋าให้ครับสองข้างเลยทั้งซ้ายและขวา เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายด้านคนนั่งนะครับผม วิธีการแปลงขาติดตั้งก็คือต่อเหล็กจากเบาะนะครับ ไปหารูเดิมของรถ ไม่ได้เจาะรถเสียหายนะครับ รับประกันให้ดูแลให้หลังการติดตั้ง เลื่อนหน้าถอยหลังปรับเอนนอนครับทั่วไป ยังไงก็ฝากเพจร้านด้วยนะครับ บายพาสเบาะชลบุรี ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า ขอบคุณครับ